ฉับใจดีดาดีดาดี
เฮ้ยข้างหน้าเป็น swampland ซึ่ง swampland ซึ่ง swampland นั้นน่ะมีความหมายว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ว่า
swampland น่ะแอปเปิลจะ drop จะ drop เยอะสุดนะ
อื ม
Why you think that?
อ้อเป็นเรื่องปกติไม่เคยเล่น UHC อ่ะ
ไม่โอ้ยเลื่อนไม่ลดหลอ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 ดเกาะกูดีเกาะกูดี
คนเล่น คนเล่น UHC ชอบ swampland กันด้วยเพราะว่า swampland เป็นที่ที่ เอ่อแอปเปิลจะ drop เยอะสุด
ไหนอยู่ไหนกันนะ
เฮียปลาแซลมอน
อยู่ไหนกันนะ
ตอนนี้อยู่สูงๆแล้วเว้ย
ดอ
อันนี้ศูนย์ศูนย์เหรอศูนย์ศูนย์สวอมเลยเหรอเออใช่ศูนย์ศูนย์แล้วตั้งแบบนี้ได้เลย
เออ เออ สูงเป็น สูงเป็น swamp กับเอ่อเฮียสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเราก็ไม่เจอคนเลยอู้เบื่อแล้วเพื่อนไม่เลยกูจะเจอคนสักทีวะ
ไอเด็กนี่มันร้ายว่ะ
เอ้ยไอ้ลักกี้ตัดต้นไม้ดิ
กูสร้างบ้านอะไรเฮียบ้าง
เออเดี๋ยวกูไปดูคนให้ ว่าแต่ละคนแม่งไป deeper วีดีโก deeper หมดเลยเหรอไม่ทำเฮีย
เออเขาแบบ
เออเราก็ไม่ได้มีกฎการปิด Nether นะ
อืม
ไปปะล่ะ
แต่พี่ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอหนึ่งจุดสิบหกนะ Nether อัปเดตนะแม่งไม่มีใครไปเลย
เป็นนะเพื่อน เป็นนะเพื่อนเดี๋ยวกูเข้าน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
เป็นไรครับ
ได้แล้ววะ
ได้ครับ
ไปครับสร้างฐานแล้วครับ จังหวะนี้ โยนให้กูอย่างเดียวเลย
เฮ้
มันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้คืออะไรวะ
ย ท่านผู้ชมครับผมเริ่มเบื่อแล้วว่ะ ไม่มี มันก็ น่า จะไม่ได้ครับพี่
ยิงอะไรยิงไม่ได้วะ
ยิงหน้าไม้
อ้าวทำไมจะยิงไม่ได้มันแหลกหรือว่าเขายิงไม่เป็นมันต้อง reload ก่อนนะ หน้าไม้จะยิงได้ต่อเมื่อมัน reload แล้วกระสุนเข้าไปแล้ว
ไม่รู้อะ
ไม่นั้นไม่นั้นมันจะยิงไม่ออก
เออไม่รู้กู
เอาเป็นว่าช่างมัน
เดี๋ยวมาคอแห้งหิวน้ำ
หงุดหงิด
โอเค
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงไปกันหมดเลยไอ้สัส
ถ้าเกิดแม่งมาตอนนี้นะอย่าเหลี่ยมละ
โอ้ ชิบหายเลยเหี้ยเหลี่ยมเลย
เนี่ยกูมาทำหอสังเกตการณ์อยู่ข้างบนอยู่
โอเคมาละ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เสียงอะไรวะอ๋อรอ ทำหอเลยดีกว่า มันดูน่าเบื่อเนาะ
อืม
น่าเบื่อดิก็มันไม่เจอใครเลยอะ
ดูน่าเบื่อไม่มีอะไรเลย เหมือนจะเจอแต่เขาก็หนีไปได้ แต่ถ้าสมมติว่ามันมันมันขึ้นแท็กชื่อมันก็จะหาง่ายกว่านี้อุ้ยแหลกแหลกแหลก
คือมัน มันควรจะเจอเว้ยแต่เขาหนีไปอะถ้าเขาไม่หนีนะเราจะสนุกกว่านี้เยอะ
ฆ่าคนดีโคตรคูล
ฆ่าฆ่าคนดีโคตรคูล
เออฆ่าคนดีคน
หน้ามาไม่ได้จัง
นี้มาไม่ได้จริง
อืมช่างมัน คุณก็ใช้ธนูสิครับ
ๆเออ
เราไม่ควรแปะไฟนะครับมันจะเป็นการล่อเป้า
ควรดิ ล่อมาเลย
อ่ะเฮียเออล่อให้แม่งเข้ามาดีกว่า
ล่อ
คือพี่ม่อนไม่ไหวแล้วอ่ะคือพี่ม่อนอยากบวกครับพี่น้อง
ล่อมา เดี๋ยวกูอยากบวกกันตายหายแล้วไอ้เหี้ยอีกนิดนึงกูจะแปะไฟแม่งทั่วราชอาณาจักรไทยน่ะ
ม่อนแปะไฟทั่วราชอาณาจักรไทย
เหี้ยมึงคิดดูดิแม่งไม่ไม่ไม่เจอใครเลยเว้ย
เฮียเลย
คือแต่ละคนก็ฟาร์ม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 
สุดท้ายก็ตายห่ากันอยู่ดี
อันนี้ ทั้งที่ออกมาบวกกันคือหงุดหงิดมากเลยเวลารอเนี่ยนะก็ผมก็ไม่ชอบนะผมก็หงุดหงิดผมก็อยากจะ เล่นตีกับเขาบ้างนะแต่ทุกคนก็ฟาร์มหมดเลยผมช่วยๆกันหน่อยนะ
เป็นเหี้ย
ไม่จำเป็นต้องช่วยครับ
ไม่รู้ กูไปตามล่าคนดีกว่าเพื่อนเจอกัน
อืม ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เจอกัน
อย่าอะไรมากคนที่มีแอปเปิลทองอยู่สี่อัน
นั่นแหละคือ กูจะสร้าง tower ทิ้งไว้ หอสังเกตกวย
หัวคาน
อืมไม่มีคนที่นั้นนี้
มันเหมือนเป็นการเล่นเซิร์ฟเวอร์ปกติเลยเนาะ
เออมันดูไม่มีอะไรสู้กันเลย
เหมือนดิ
เงียบเหงาชิบหาย
ไม่ border ไม่ยอมบีบมาเว้ย border มันบีบมาแต่มันบีบมาช้าเพราะเซิร์ฟมัน
อืม
lag
บอกลุงเขาตัดยัง เฮ้ยยายโย โอ้ผมรอเวลานี้มานานมากเลยนะครับพี่มอน ศูนย์ศูนย์ป่ะครับ อ
อี
อีอะไรไม่ได้
พี่โกง เร็วศูนย์ศูนย์จริงแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมเราไม่ craft scaffolding วะ
มีคนตายคือเออเออวะ
คือ
ทำไมเราไม่ craft scaffolding วะไอ้
เออจริง
มันคืออะไรวะ
เหี้ยง่ายกว่าเยอะเลย มันคือนั่งร้านเว้ย
เฮ้ยกูเจอคน
เจอคนจริงๆ ไกลจากนี่ไหม
เห็นนะ
เห็นนะด้วยปั่นแหละปั่นแหละ
เห็นนะลงน้ำตกอ่ะ
ตกน้ำตกอ่ะ อืม
อืม
กำลังขึ้นเขาอ่ะ
อืม
พี่ไว้พี่บีพี่ไว้พี่บี ไอ้ทีมคนดีกูไปฆ่าทีมคนดีดีกว่า
คติ
มันฆ่าไม่ได้ถ้าฆ่าทีมคนดีมันก็ไม่มีอะไรอะ
คติ คติมึงอะ
<laughs> ค่าทีมคนดี
โคตรคูล
ก็มาดิครับ
เฮ้
เอาแล้ว
ย
มาว่ะ ไอ้เหี้ยแต่มึงไปคนเดียวไงไอ้สัตว์
ไอสัตว์ เฮ้ยเขามี Frost Walk
ฮะ
มี Frost Walk
ฮะ
คือเหี้ยอะไรวะ
เออฟังไม่ผิด Frost Walk ไง Frost Walker
อ๋อ
ฮะ บ้า
โอ้ยเหี้ยหา
ที่มันที่มันเดินบนน้ำไง
อะไรวะนะ what the fuck
เออหายากหายากจะเจอ
เออแต่มันมีสิทธิ์ enchant ได้
ง่ายเหรอ
ถ้าเวลสามสิบอะมีสิทธิ์ enchant ติด
ติดแล้วเหรอ อ๋อเขาเจอเขาเจอกล่อง airdrop
เอ้ drop ได้ของดีนะ
เออ ลุงเบสบอก airdrop จะสุ่มนะแล้วก็มีโอกาสได้ของดีด้วยแหละ
กูก็เห็น
โฮโฮ
เห็นดีทุกกล่องเลยนะ
แล้วเบสก็บอกแล้วคุณเบสก็แล้วก็มีโอกาสกล่องที่ไม่ได้ของด้วยนะโฮโฮโฮ ไม่เข้าใจทำไมต้องมีโฮโฮโฮ
นั่นดิ
มีฤดูร้อน อืม
เดี๋ยวนะเราตัดเราตัด
อ๋อมี airdrop
part แล้วบอกทุกคนแล้วเนาะ แล้วแล้วไม่ได้คือลุงเบสเขาเราดันดันนี่มายัง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ดันบทได้หรือยัง
ทำลูกดิ
เชย
หรือว่าจะมี rematch ดีไหม rematch ที่พร้อม
อันนี้ part อะไรนะอันนี้ part สาม
part สี่
เออ
น่าจะสามมั้งไม่ก็สี่
part
คาดเดาตามเวลาน่าจะสี่
โฮโฮโฮ เจอทีมคนดีแล้วเว้ยเจอทีมคนดีแล้วเว้ย
แล้วค่อยมา ไม่มีอะไรทำแล้วอยู่ตรงนี้
กูไม่มีอะไรทำอ่ะกูไปนั่งไล่ฆ่าพี่ไอพีดีกว่า
ว่างจัดจัด อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันแน่
เออ
ทำไมเขาไปเน็ตทำไมเขาไป Nether กันหมดเลยวะ
อันแน่
ที่ไว้มองอะไรในป่า
ไอ้นุ้ยมันไปอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ใต้ดิน
อ๋อลงเมือง
อันเน่ อันเน่
เออเราลงเหมืองกันดีกว่าเฮีย
ขาวขาวๆปะขาวขาวๆปะ
เออ
เฮ้ยเห็นเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเหรอ
เห็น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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ ไหนขึ้นไปดูดิขึ้นไปดู
มองบน มองด้านมองด้านบนเนี่ยมองเห็นเลยเนี่ย นู่นฝั่งนู้นเลย
ไหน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 
เชี่ย
สวัสดี
ไปแล้วนู่นเนี่ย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 เมื่อกี้แวบๆอ่ะขาวขาวๆแวบๆน่าจะไปแล้วแหละ
เขา เขาเขาบอกแล้วบอก
เขาเห็นกูเขาเห็น
เขาเขาเข้ามาผมจะเรียกขึ้นเลย
ไอสัตว์ปรับ render distance ยี่สิบเลย
ยิ่งกว่าพร้อมอีกไอ้สัตว์
ก็ไม่เห็น อืมอยู่แค่นี้ อืม
เขาหนีวะเขาหนีวะเขาหนีวะ
เขารอฟาร์มท้ายเกมไง
เขาหนีวะ เขาเขาพอวอลเกอร์หนีไปละ
โอ้โห
ฟอร์วอเกอร์หนีแล้วไปด้วยกันเนี่ยนะเชีย
enchant ได้ดีจริงเลย
ดูดิดูดิ assassin assassin เนี่ย ฟอร์วอลเกอร์จะแพ้ assassin หรือเปล่า เฮ้ยเขาหนีวะไอ้เหี้ยดูป่ะหนึ่งต่อสี่ด้วย ดูดิหนึ่งต่อสี่
เฮ้ยจริงๆหนึ่งกับสี่เขามีสิทธิ์ลุมได้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเขาได้ Frost Walk และ Frost Walk มาจากเวลสามสิบฉะนั้นเขาก็มีโอกาสที่ได้พวกอุปกรณ์เวลสามสิบ
ไม่
มามาจาก airdrop
อย่างอื่นดิ
มันได้จากไอ้ดอป
ไอ้ดอกเหรอ
airdrop loot table มันสูงนี่ลุงบอก
อ้าวคือม่อนยิงโดนเหรอ
เฮ้ยจริงๆไอ้เหี้ยมึงไปแค่คนเดียวเนี่ยไอ้เขาเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้แบบว่ามึงมาแค่คนเดียวไง
ยิงโดนดิ
เออ
เขาคิดว่ากูมาเขาคิดว่ากูมาหลายคนนะ
เออแบบมาหลายคนไงเขาเลยไม่กล้า
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยหนีก่อนดีกว่า อะไรอย่างงี้ แล้วสมมติแบบแต่จริงๆแล้วมึงไปแค่คนเดียว
กูเห็นละ
เชมอนเขาบวกกันแล้ว
ไอ้เหี้ยธนูมึงคิดดูธนูยิงไม่ไปอ่ะเพื่อน
ธนูไม่มีประโยชน์กับเกมนี้
มันยิง ธนูกากที่ว่าไอ้สัตว์ธนูยิงไม่ไปก็เหี้ยแล้ววะปัดดี มาเอาธนูคืนแล้วไปแล้ว
บอร์เดอร์ค่อยๆมา
เฮ้ย <laughs>
บวกกันแล้ววะ
ยัง <laughs> มองตากันอยู่ มองตาแบบว่าผมจะปล่อยพี่ไว้ก่อนแล้วกันนะผมไม่อยากให้พี่ตาย
ตาก็
อืม
เร็วอ่ะ
รู้ใจ
อยากชอบเลยว่ะอยากชอบเลย
รู้ รู้จักคำว่าค่อยๆเล่นกับเหยื่อป่ะ
โอ้ยแล้วเกิดโดนเหยื่อฆ่า
ได้บายได้บายได้บายได้ไรอ่ะ
อืม
เดดบายก็มาว่ะ
เฮ้ยเขาทิ้งแอปเปิลทองไปอันด้วยป่ะ
เฮ้ย
อืม
บ้านะ
จริง
Scaffolding แม่ง craft ไงวะ
<laughs> เขาวิ่งหนีไปแล้วเขาวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วตามเขาดีกว่า หนึ่งต่อสี่ไอ้สัตว์มาเหอะมาพี่
เหี้ย
ผมรักพี่มากมากเลยนะผมอยากหนึ่งต่อ
ครับ ครับ scaffolding ไม่เป็น
มึงคิดดูดิธนูยิงธนูมันควรยิงพี่โบ๊ทตายเว้ยแต่ธนูกูมึงต้องเห็นในภาพเว้ยไปตายมันส้นตีนมากแบบปุ๊จิ้ว มันเชี่ยวหมาไอ้เหี้ย
เหี้ย
แป๊บนึงนะครับน้องๆแป๊บนึงนะครับน้องๆ
ไปยักตายกูแม่งเป็นระบบที่เหี้ยที่สุดในเกมละ ได้ครับน้องๆ
แหมตอนนี้มันลุ้นเย็นจริงๆเลย
ดูดิ กูฆ่ากูว่ากูฆ่าหมาไว้ก่อนดีกว่า
รู้ดิเหี้ย
กลัวหมาเอาคืนนะ <laughs> กลัวหมาเอาคืนนะ
นี่มันมันป่วนเว้ยเวลามันเล่นนะแม่ง
เออ ไม่ชอบทำ damage
ไปแล้วก็สร้างหอคอยเราไป ว่าง
ว่างอ่ะว่างอ่ะพี่น้อง
ว่างแล้วเนี่ย
ไปเอา airdrop ดีกว่า
ไอ้เหี้ยค่าสมมติ airdrop แม่งมาตกในบ้านอะ
ก็ฮาอยู่นะก็ฮาอยู่นะ
ไม่รู้ดิ ไม่ airdrop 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 ตกกันหมดละมีนะมีบนภูเขาอันหนึ่ง ตรงซอยอะไรอันหนึ่ง
อืม
airdrop ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปฆ่าพวกเขา แล้วน่าจะได้ของดีๆมานิดนึง แหลกปะค้างปะ
ไม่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 
ไอ้ airdrop ไม่โดน loot ไปแล้ว อ๋อ airdrop ไม่ได้โดน loot เชี่ยเพื่อนกูเจอแล้ว airdrop เหลี่ยม airdrop ที่ลุงเบสบอกอะ airdrop เหลี่ยม
airdrop เหลี่ยมไม่มี
คือยังไงวะ
airdrop ที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยแต่เป็น
อะไรเลย
airdrop
The fuck
เออ airdrop เหลี่ยมเว้ย
อืม
แต่เขาขุดดินหนีแล้ววะกูว่าเราปรับนั่นปะไอไอ random tick speed สูงไหมปะ
หืม
random tick speed อะลองปรับ random tick speed เราดิลื่นขึ้นอะมึงดูดิ
ไหนลองยิงธนูดิ ก็นิดนึงนะ
เออ
Random tick speed ตอนแรกเป็นเท่าไหร่
ไม่รู้อะน่าจะสูงอยู่
สูงเหรอมันไม่เกี่ยวกับ Random Tick Speed นะเว้ย
เกี่ยวดิไม่เกี่ยวใครจะเกี่ยวข้าว
ไม่ไอ้เหี้ยที่ที่ระบบมันทำงานมันไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอไปแล้ว
เออมันไม่เกี่ยวมันมันใช้ scoreboard นับเองไม่เกี่ยวกับ Random Tick Speed Random Tick Speed มันมีผลแค่เฉพาะไอ้พวกการเจริญเติบโตเฉย
เชี่ยพี่ไว้หายไปแล้วอ่ะ
โอ๊ยผิดทาง
กลับมาคืนหรือเปล่า
นี่
โทษโทษโทษ
never mind นี่น่าจะสูงพอแล้วมั้งเหี้ยเอ้ย
สูงพอแล้วแหละ
ปล่อยให้รอดก่อนนะพี่
อืม
เย้ต่อนะต่อนะปล่อยให้รอดก่อนนะพี่
กูอย่างชอบเลยว่ะ กูอย่างชอบเลย
เฮ้ย
กูอย่างชอบเลย
โหได้โหได้โคตรขู่อ่ะโคตรขู่อ่ะยิงตัวชัด
<laughs>
เออไอ้ดอกอีกจุดหนึ่งตรงภูเขาไปเอาดีกว่าว่าไล่เก็บไอ้ดอกดีกว่าชีวิตดูดี
กูและทำไร
อะไร
มีใยแมงมุมไหม
ทำอะไร ทำไม
กูจะตกปลาและเหี้ย
เฮ้ย
ยัง
เออ
เฮ้ยอย่าถูก
ชิว
อย่าเดี๋ยวดูถูกไปนะตกปลานี่ก็คือได้ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
มันได้ของดีเหมือนกันนะตกปลาและสมุดมีไหม
เออ แต่ว่าทีมที่อยู่ข้างบนตอนแรกมีแต่พี่ไว้พี่บีทีมอื่นไม่มีเลย
มี
มึงว่างไม่ว่างไอสัตว์แม่งเป็น survivor แล้วตอนนั้นอะ
อ่า
อ้าว
กี่นาทีแล้ววะนุ้ย
เออ ประมาณสิบสามนาที
รอไปก่อน
บอกเดี๋ยวบอกดิ
เพิ่งจบพีสาม
บอกคนในอื่นด้วย
เออบอกว่ามึงก็พิมพ์ดิกูต่อตัวอยู่อ่ะมึงอยู่ว่างๆอ่ะ
อ้าวอ้าวมีคนฆ่ากันแล้วเฮ้ยสอง
เอ้ย
เฮ้ย
ทีมนี้เจอกันว่ะเชียดูมาเตอร์ไอสัตว์มาว่ะ
เชี่ย เชี่ย what the fuck เฮ้ยพี่มันมันทีม พี วี พี ไม่เหรอมันทีม พี วี พี ไม่เหรอ what the fuck
ฮะ
what the fuck
มันทีมอะอะพี่ทูงงแสดงว่าไม่เกี่ยวแสดง
เอา
อะไรอะ
ว่าน่าจะเป็นลาวาที่พี่ทูวางไว้หรือเปล่าแล้วไปตก
what what
กับดักเหรอ
อะ อะ
ติดแทรป
ไม่นะไม่นะพี่ทูงงได้ไงอะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้
เอ้ย
อะ
ชมครับน้องๆหนูๆฮะดูนี่สิครับมันคือสิ่งที่เรียกกันว่า Golden Apple ที่โหดที่สุดในโลกนะครับผมมันเรียกกันว่า Enchant Golden Apple นะฮะ
ฮะ
ฮะเจอเหรอ
ก็เราก็จะชนะกันแล้วนะครับ
เชีย
เชี่ย
มันก็เป็นเรื่องปกติที่
ไม่กูแค่สงสัยแต่ว่าสองคนนั้นตายได้ไงแต่พี่ทูเขาส่งงงมาคืออะไรวะ
ใครใครตายใครตาย
เพื่อ ไอ
ไอโคนเหรอ
เนี่ยทีมแดงเนี่ย
ไอดีมกับแซม
เออตายได้ไงวะพี่ทูประเด็นคือทีมนั้นเขางงด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นแสดงว่ากับดักเหรอหรือว่าอะไร
กู กูติดแทรป
เอ้ยไม่แน่ อันนี้ trapper trapper วาง trap ไว้
เออ trapper วาง trap
เออ
เฮ้ยเพื่อนเอาลงเอาลง
หรือหรือไม่เขาอาจจะแค่แบบเอาลาวาตักแล้วก็วางเฉยๆป่ะ
ไอ้ไอ้นุ้ย
อือฮึ
ไอ้ลักกี้เอาชุดเพชรป่ะกูเหลือกูเหลือชุดกับชุดกับรองเท้าอ่ะ
เอาอะไร เอาส่วนไหนล่ะเอาชุดกับรองเท้ากูอยากได้รองเท้าอะ
กูมีทั้งชุดทั้งรองเท้าแล้วกูเหลือแค่กางเกงกับหมวกแหละ
ชุดมัน ชุดชุด protect ชุด ชุดกู protect สองอ่ะ
เอาให้ลักกี้ไปเดี๋ยวกูเอารองเท้าเอง
เออ
อืมน่าสงสัย
เฮ้ย enchant golden apple ก็มาว่ะ มึงว่าเราจะแพ้เปล่าวะ ก็
ผมรู้แล้วครับทำอะไรไอ้เหี้ยกูปลุก
เต็มที่
กูปลุกไอ้นี่แล้วกัน
เต็ม ที่
ปุ๊ก
กูปลุก sugar cane แล้วกัน
มึงเชื่อ มึงเชื่อกูยังปุ๊กมึงเชื่อกูยังอยู่กับทีมชนะก็ชนะเว้ย
ฮะ
โอ้ยเหรอ
แป๊บนึง
ฮะ
เฮียนี่หายไปเลยนะ
แต่ก็ มึงมียายแมงมุมไหมเลยไม่มีอะไร
มีแค่อันเดียว
อืมจะตกปลาหน่อยแค่เดียว ไอ้เหี้ยแซลมอนเต็มเลยว่ะ
ชอบ
เออฆ่าแซลมอนเอาอาหารก็ได้ปะเออ
ได้ดิ ถ้าแปลว่าวิ่งแถวศูนย์ศูนย์มันมี airdrop อยู่เว้ยแปลว่ากูเดี๋ยวกูไปวิ่งไล่เก็บ airdrop กันดีกว่าเผื่อเจอคนจะได้เก็บแม่งด้วย
เฮ้ย
เอ้ยโหแล้วโหแล้ว
โหดว่ะโหดว่ะอย่าใช้ก็ได้เปิ้ลทองแบบรวดเร็วนะเพื่อน
ได้เพื่อนกูมี enchant อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย
อะไร อะไร
อะไร
กูเจอดรอที่แม่งมีนี่ชายเดนไอสัตว์
เชียร์แล้วเชียร์แล้วไอ้ลักกี้ไหน
เฮ้ย มึงได้ยินเสียงไหมมันตะแนวตะแนว
เตแบบแตงติ้งไปเกี่ยวเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยตั้งนานบอกไอ้เหี้ยดอมันเกิดใช่ว่าตอนกลางคืนไม่ใช่ยังไง มันตายยัง
ไม่รู้นะ
ยังไม่ตายว่ะอยู่นู่นอยู่เลยนะ อืม
แป๊บนึงถามลุงเบรกก่อนลุง border
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเสือกเกิดพร้อม trident อีกไอ้สัตว์
ลุง border
เอ้ยถ้าสมมติว่าฆ่าเราได้ trident มานี่แม่งนี่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
ก็สวย
กูอยากรู้ border วะ
ไม่เอาแม่งไม่คุ้มอ่ะ นี่ไง ลุงขึ้นมาให้ละสามพันบล็อก
สามพันเลยเหรอ
ฮะสามพันอ้าวจะบอกนะว่าลุง set border เป็นสามพันอะ
ชิบหายแล้วหนึ่งเก้าสี่สี่ ตอนนี้
ไอ้เหี้ยระบบ bug เต็มไปหมดเลยไอ้ตัด
เฮ้ย รีมาตอนแรกกะว่าทำดีเชี่ยบั๊กเยอะกว่าเคนซอฟอีกไอ้สัส
เออ
เฮ้ยมันเป็นระบบ Data Pack ไม่ใช่ plugin เหี้ย
อืม
มีบั๊กก็ไม่แปลก
เมื่อไหร่กูเจอคนวะลักกี้
I don't know
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยหงุดหงิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยใครเอ้ยใครใครใครว่าแอนวิวตัวไหนอันนี้อ่ะแอนวิวจะละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ไอ้ดรอหัวควยจัดไอ้
<laughs>
เหี้ยเลือดกูลดเลยไอ้สัตว์กูสัตว์เซฟมาตั้งนานเหี้ย เออกูจะไปปลูกไผ่ข้างนอกทำไมวะไอ้เหี้ยตรงนี้ก็มีขุดดิ
พร้อมยัง อยากเจอ ไอ้นี่มันเล่นเล่น เอ
เหลี่ยม้
ยเหลี่ยมเหลี่ยมจริงๆ
เหลี่ยมมาเหลี่ยมมาเหลี่ยมมา
ลุงเบสเขาเล่นกับลุงเบสกันหน่อยไหม รู้สึกสงสารลุงเบสว่ะ
เงียบเลยเคยจะทำระบบแล้วเสือกไม่มีคนเล่นด้วย
สงสารเขาจริงๆเลยนะครับเนี่ย
แล้วไอ้ดอปมันจะ drop ไอ้ดรอปดรอปพิกัดอะไรวะ ใกล้ศูนย์ศูนย์นะกูรู้แค่นั้น
ไม่รู้แฮะ
นี่ใคร
เอ๊ะ นี่ไงอยู่ศูนย์ศูนย์แล้วกูเห็น command block อยู่ข้างบนหัวเลย
เดี๋ยวเราอยู่ไอ้ฐานของเราคือศูนย์ศูนย์จริงๆใช่ไหม
ไม่เหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมมันเหลี่ยมเหลี่ยมกัน
ว่าไปถูน่าจะ ไอ้นั่นแบบไอ้ประตูดีเอ็นอะแล้วก็เอาเฮียอะไรไปสักอย่างปิดไว้อะ
เฮ้ยเดี๋ยว โฟร์ เอส Gamer เหลือคนเดียวเลยนี่ว่า
เออ เออหรือว่าใช่วะแบบ
หรือเปล่า
ว่า
ว่าออกจาก Nether ไงแล้วพี่ทูเห็นประตู Nether พอดีแล้วเราวางทิ้งไว้
เออเป็นไม่ได้เนาะ
พอเราวางทิ้งไว้ก็เอาเฮียอะไรปิดปิดไว้แบบมัน trap อะเฮียคนนี้แม่งสาย trap
เอออาจจะใช่ เพราะว่าถ้าสมมติมันเป็นลาวาปกติมันจะไม่ขึ้นว่าแบบ ปลายคนนี้
ว้าย silverfish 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 ว้าย
อันนี้มันชอบ
แสดงว่าแม่งไม่เกี่ยวแล้วว่าไอ้เฮียแม่งจะคืออะไรแม่งน่าจะมีสิทธิ์เกินได้เหมือนกัน นี่อยู่วาย
เฮ้ยเพื่อน
ไหนคนวะ
เยอะเลย silverfish เยอะเลย
อะไร โอ้มึงอยู่มึงอยู่ได้ไงมึงอยู่ตรงอะไรวะ
ไอ้เฮียกูได้ยินเสียง silverfish แถวนี้
โอ้ยกูเหนื่อยแล้วเนี่ยกูอยากฆ่าคนแล้ว
โอ้ทำไมเสียง silverfish มันอยู่ใกล้อย่างวะ
เฮ้ยมึงระวังนะมึงมึงจะฆ่าใครมึงดูพี่ทูนะถ้าเกิดมึงจะฆ่าพี่ทูมึงดูด้วยเขามี trap หรือเปล่าเขาเราเขาวางดี
เอ้ยกูได้ดอกไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เบียร์คอน
ฮะ
Nether Star ใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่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 ไม่ได้เบคอน
มันคืออะไร
อ่ากูได้นี่มากูได้ ลงกางเกงอันกางเกงเพชร
โอ้ยเหี้ยคนแรก
กางเกงเพชร unbreak สี่ ไอ้กางเกงเพชร
Unbreak สิ
protect สี่ protect สี่
โอ้โหเฮียมอนเลย
ชุดกู protect ทั้งตัวตอนเนี้ยแล้วก็มีแอปเปิลทองหกอันแอปเปิล golden ช้าอันหนึ่ง แล้วก็ทองอีกสามสาม
ไอ้แต่ทำไมเสียง silverfish มันเต็มไปหมดเลยวะ
อืม บอร์ดพอยว่า border ขยับช้ามาก
บอร์เดอร์ เค เอ็น
คูณสามโอ้โห
อะไรวะเพื่อน
กูบันเทิงกับ silverfish แล้วไหนเฮียไม่คนแล้วน่ะ
เค เอ็น อย่าลืมสัญญานะ สัญญาว่า
ว่าต้องเป็นสักอย่าง
โอ้ยนุ้ยเฮีย silverfish ไอ้สัตว์
ตีดิลูก
ไอ้ตีไม่ได้ทำไมทำไมกูตีไม่ได้
เดี๋ยวสามพันหกร้อยวินะครับ
อุ้ย
ไอ้เฮีย
ตีไปตีไปตีไปมึงต้องตีคนเดียวไม่งั้นมันนี่
สามพันหกร้อยวิก็หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งชั่วโมงดิใช่ป่ะ
ไม่ถึง
ใช่สามพันหกร้อยวิให้หนึ่งชั่วโมง
อ่ะถึงเหรอ
เอามาเอามาคูณยี่สิบดิ ใช่สามพันหกร้อยวิหนึ่งชั่วโมงใช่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 
จะเจอลาวา
สาม part เลยเหรอ
เอามาคูณยี่สิบอะ
ตอนนี้ยี่สิบนาทีแล้วจ้ะ
สาม part เลยเหรอ โอเคสาม part ป่ะ
บอกเขาเลย
โอเคครับผมก็ part นี้จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็เจอพี่ไวพี่บีนะครับผมก็ตอนนี้เกมก็ดำเนินน่าเบื่อหน่อยนะครับเพราะว่าไม่เจอคนเลย
ใช่แล้วครับ
ก็โอเค
น่าเบื่อดิกูจะ
เดี๋ยว
ครับไปละ
หลับแล้วเนี่ย
ไอ้
บาย
น่าเบื่อดิ ไม่ไอสัตว์น่าเบื่อเดี๋ยวเฮียเมียงมีเป็นบันไดเลยเนี่ยมีเป็นขั้นบันไดเนี่ย
โอเค